สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camper Van Review วันนี้เราจะพาไปชมรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เอส สีแดงสุดเท่ซึ่งเป็นรุ่นที่ Honda ได้พัฒนามาให้ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ที่สวยงาม ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมและความคุ้มค่าที่สุดในคลาสเดียวกัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เอส ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้มาพร้อมกับสีแดงที่สดใสสะดุดตา ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของเวฟไว้อย่างครบถ้วนชุดไฟหน้าแบบเลดใหม่ให้ความสว่างและดูทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟเลี้ยวและไฟท้ายดีไซน์เข้ากับตัวรถอย่างลงตัว เพิ่มความหรูหราและความปลอดภัยในการขับขี่ทุกเส้นทาง ตัวเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มนั่งสบาย ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือทางไกลก็รู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ด้านหน้ามีช่องเก็บของขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริง เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวัน ล้อเป็นล้อแม็กขนาดมาตรฐานให้ความมั่นคงและน้ำหนักเบา ระบบกันสะเทือนหน้าและหลังปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนและนุ่มนวลกว่าเดิม ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เอส ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ จังหวะระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและให้กำลังตอบสนองได้ดีเยี่ยม เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้เดินเรียบ เสียงเงียบและออกตัวได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน การขับขี่ในเมืองคล่องตัวมาก และยังสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์เป็นแบบ สี่ สปีดที่ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ ไม่สะดุดแม้ขับในความเร็วต่ำเบรกหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกให้ความมั่นใจในทุกจังหวะการหยุด การขับขี่โดยรวมให้ความรู้สึกมั่นคง นุ่มนวลและปลอดภัยอย่างแท้จริง ประสิทธิภาพด้านความประหยัดน้ำมัน ถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เพราะสามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองได้สูงสุดถึงประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ทำให้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะมากสำหรับคนทำงานหรือใช้ในชีวิตประจำวันในเมืองใหญ่ ในด้านของเทคโนโลยีและอุปกรณ์เสริม Honda ได้เพิ่มช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือระหว่างการขับขี่ แผงหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลที่อ่านง่าย แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระยะทางและปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง มาถึงเรื่องราคาซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้รุ่น สองพันยี่สิบหก Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เอส มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพและความทนทานในแบบฉบับของ Honda สรุปได้ว่า Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เอส ปี สองพันยี่สิบหก สีแดงรุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถจักรยานยนต์ที่มีดีไซน์สวย สปอร์ตขับง่าย ประหยัดน้ำมัน และราคาเข้าถึงได้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์ทั้งวัยรุ่น คนทำงานหรือครอบครัวที่ต้องการรถคู่ใจไว้ใช้งานทุกวัน หากชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Camper Van Review เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากพวกเราแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ